ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ทูเคิลหวังปราบเป๊ป4นัดติด เชลซีจัดลูกากูซัด Man City มีกรีลิชป่วน PPTV ยิงสด ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ โธมัส ทูเคิลลุ้นพาเชลซีคว้าชัยเหนือเป๊ป กวาร์ดิโอล่า4นัดติด พร้อมนำจ่าฝูงต่อไป แม้จะไร้เมสัน เม้าน์ทที่เจ็บแต่มีโรเมลู ลูกากูอาวุธเด็ดสังหารด้านเรือใบสีฟ้าแชมป์เก่าสะดุดในลีกมาเกมที่แล้วนัดนี้จะพลาดไม่ได้สภาพทีมแม้จะไม่สมบูรณ์แต่ก็ยังได้เควินเดอบรอยปั้นเกมโดยมีแจ็ค กรีลิชเป็นทีเด็ดแดนหน้าพลาดไม่ได้บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 25 กันยายนนี้ PPTV HD 36 ยิงสดเวลา 18:30 น.ปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีปะทะ Man City สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์สภาพทีมโดยทั่วไป เชลซีโธมัส ทูเคิลพาสิงโตน้ำเงินครามออกสตาร์ทในลีก 5 เกมแรกด้วยสถิติชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 0 โดยไปเยือนทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลลิเวอร์พูลและสเปอร์มาแล้ว สัปดาห์ก่อนบุกกินสเปอร์สบาย 3-0 นำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ โดยมีสถิติทุกอย่างเท่ากันกับทีมหงแดง เมื่อกลางสัปดาห์ทูเคิลส่งสำรองลงเต็มอัตราศึกและเสมอกับแอสตันวิลล่าไป 1-1 ในคาราบาวคัพรอบ 3 ยังดีที่ยิงจุดโทษชนะไป 4-3 ได้ผ่านเข้ารอบต่อไป และนัดนี้เขาจะกลับมาใช้ชุดใหญ่อีกครั้ง สภาพทีมล่าสุดต้องงดใช้บริการเมสัน เม้าท์เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งที่บาดเจ็บจากเกมคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกับคริสเตียน พูลิซิชที่เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่จะได้เอดูอาร์เมนดี้ที่หายเจ็บโคนขาหนีบกลับมาเฝ้าเสา แนวรุกนำโดยโรเมลู ลูกากูหัวหอกตัวเก่งยืนหน้าเป้าโดยมีไค ฮาแวร์ตซ์ปั้นเกมรุกอยู่ข้างหลังร่วมกับติโมแวร์เนอร์หรืออาจจะเป็นฮาคิม ซีเยกที่ได้ลงเล่นแทนเมาส์ Man City เป๊ป กวาร์ดิโอล่าพาทีมเรือใบสีฟ้าแชมป์เก่าชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ในพรีเมียร์ลีก 5 นัดแรกอยู่อันดับ 5 ตามหลังจ่าฝูงเชลซีและลิเวอร์พูล 3 แต้มโดยสัปดาห์ก่อนเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน 0-0 หลังจากออกสตาร์ทแพ้สเปอร์ 0-1 รายการเยือน Man City ไม่แพ้ใครมา 6 นัดติดต่อกันในทุกรายการโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกไม่เสียประตูมา 4 เกมติดต่อกันแล้วส่วนผลงานกลางสัปดาห์ไล่ถล่มวีคอมไป 6-1 ในคาราบาวคัพรอบ 3 เกมกับวีคอมนักเตะอย่างเควิน เดอบรอยน์ ฟิล โฟเดน ริยัด มาเรส ราฮีม สเตอร์ลิง และเฟราน ตอเรส ได้สตาร์ท 11 ตัวจริง น่าสนใจว่าเกมนี้จะมีใครในนี้ที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงกับเชลซีบ้าง โดยข่าวดีคือได้เอมริก ลาป็อกและจอห์น สโตนมีชื่อเดินทางลงไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกมนี้ด้วยโดยต้องลุ้นว่าจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงหรือไม่ขณะที่โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก อิลคาย กุรกันและโรดี้ต้องทดสอบความฟิตทั้งหมด ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม เชลซี 3-4-2-1 เอดูอาร์ เมนดี้ เตียโก ซินวา อันเดรส คริสเตนเซน อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เซซาร์ อัซปิลิเกวต้า มาเตโอ โควาซิช จอร์จินโย มาร์กอส อลอนโซ ติโม แวร์เนอร์ หรือฮาคิม ซิเยก ไค ฮาแวร์ตซ์ โรเมลู ลูกากู ผู้จัดการทีมโธมัส ทูเคิล แมนซิตี้ 4-3-3 เอเดซอน มอราเอส คลายวอลเกอร์ รูเบน ดิอาส นาธาน อาเก้ หรือจอห์น สโตน ชูอัลกันเซโล เควิน เดบรอย แฟร์นันดินโย แบร์นาโด ซินวา กาเบรียล เชซุส เฟรัน ตอเรส แจ็ค กรีลิช ผู้จัดการทีมเป๊ป กวาร์ดิโอลา ผู้ตัดสินไมเคิล โอลิเวอร์ ผลการพบกัน 5 นัดหลังสุด วันที่ 30 มิถุนายน 2021 รายการแชมเปี้ยนลีก แมนซิตี้ 0 เชลซี 1 วันที่ 8 มิถุนายน 2021 รายการพรีเมียร์ลีก แมนซิตี้ 1 เชลซี 2 วันที่ 17 เมษายน 2021 รายการ FA คัพ เชลซี 1 แมนซิตี้ 0 วันที่ 3 มกราคม 2021 รายการพรีเมียร์ลีก เชลซี 1 แมนซิตี้ 3 วันที่ 26 กรกฎาคม 2020 รายการพรีเมียร์ลีก เชลซี 2 แมนซิตี้ 1 จะ 4 นัดติดไหม เปิดสถิติทูเคิลดวลเป๊ป 2 ยอดกุนซือแห่งยุค เปิดสถิติการเจอกันของโทมัส ทูเคิลและเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องลุ้นกันนายใหญ่เชลซีจะน็อกกุนซือแมนซิตี้ 4 นัดติดได้หรือไม่ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 6 ของฤดูกาล 2021 ถึง 2022 มีหลายเกมที่น่าสนใจ แต่คู่เอกคงต้องยกให้เป็นนัดที่เชลซีจ่าฝูงร่วมจะเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้แชมป์เก่า ในวันเสาร์ที่ 25 กันยายนนี้ 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ทั้งสองทีมมีผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมคุมทัพ โดยฝั่งสิงห์บลูเป็นโทมัส ทูเคิลกุนซือชาวเยอรมัน ขณะที่เรือใบสีฟ้าใช้บริการเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนิช ทั้งคู่เคยดวลกึ๋นกันมาแล้วตั้งแต่ที่ทำงานในบุนเดสลีกา โดยเป๊ปคุมบาเยิร์นมิวนิกขณะที่ทูเคิลคุมไมนซ์และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนจะได้มาเป็นกุนซือในพรีเมียร์ลีก สถิติการเจอกันของทูเคิลและเป๊ป 19 ตุลาคม 2013 บาเยิร์นชนะไมนซ์ 4-1 บุนเดสลีกา 22 มีนาคม 2014 ไมนซ์แพ้บาเยิร์น 0-2 รายการบุนเดสลีกา 4 ตุลาคม 2015 บาเยิร์นชนะดอร์ทมุนด์ 5-1 บุนเดสลีกา 5 มีนาคม 2016 ดอร์ทมุนด์เสมอบาเยิร์น 0-0 บุนเดสลีกา 21 มิถุนายน 2016 บาเยิร์นชนะดวลจุดโทษดอร์ทมุนด์ 4-3 DFB โพคาล 17 เมษายน 2021 เชลซีชนะแมนซิตี้ 1-0 รายการ FA ครับ 8 มิถุนายน 2021 แมนซิตี้แพ้เชลซี 1-2 พรีเมียร์ลีก 29 มิถุนายน 2021 เชลซีชนะแมนซิตี้ 1-0 รายการแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศ เป๊ปชนะ 4 เสมอ 1 ทูเคิลชนะ 3 ชโลบาให้สัมภาษณ์พวกเราเชื่อมั่นเต็มที่เทรโว ชโลบาระบุว่าชัยชนะเหนือแอสตันวิลล่าในศึกคาราบาวครับช่วยมอบความมั่นใจให้กับขุมกำลังเชลซีมากขึ้นไปอีกก่อนเกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้ในวันเสาร์นี้ ชโลบาเป็นหนึ่งในนักเตะหลายคนที่รับโอกาสลงสนามเมื่อกลางสัปดาห์โดยโทมัส ทูเคิลทำการสับเปลี่ยนขุมกำลังและปรากำลังดาวรุ่งก็ทำผลงานน่าประทับใจต่อเนื่องในซีซั่นเดบิวต์ของเขากับทีมชุดใหญ่ แม้นัดนี้จะลากยาวไปถึงการดวลจุดโทษตัดสินหลังเสมอกัน 1-1 ในเวลา 90 นาทีเทปโป้เชื่อมั่นว่าความจริงที่นักเตะรายอื่นๆลงมาเล่นและทำผลงานในระดับสูงจะช่วยมอบความมั่นใจและแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในขุมกำลังที่เชลซีมีอยู่ ผมคิดว่าเราเก็บความมั่นใจจากนัดนี้ได้เยอะเลยชลบากล่าว นักเตะบางคนคว้าโอกาสเอาไว้ เช่นรูเบน ลอฟตัสชีคที่ลงสนาม รอส บาร์คลีย์ที่โดนเปลี่ยนลงมา สิ่งดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของพวกเรา ซึ่งมันคือปรัชญาที่ผู้จัดการทีมต้องการ และนั่นคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ทุกวันในการฝึกซ้อม ผมต้องทำงานหนักในการซ้อมทุกวันและแสดงให้ผู้จัดการทีมได้เห็น ผมต้องมอบความเชื่อมั่นให้กับเขา เพื่อให้เขาพร้อมที่จะส่งผมลงสนาม ผมเตรียมพร้อมตลอดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมพร้อมเสมอสำหรับการลงเล่น และพร้อมเสมอเมื่อเป็นที่ต้องการ ผมมองอีกอย่างว่าเมื่อผมได้รับโอกาสลงเล่น นั่นคือโอกาสที่ผมจะสร้างความประทับใจ เราต้องลงแข่งขันอย่างต่อเนื่องจากศึกคาราบาวครับเมื่อคืนวันพุธ โดยจะกลับมาเฝ้าเดอะบริดจ์รับมือ Man City ในรายการพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ คิกออฟเวลา 18:30 น.แต่แข้งวัย 22 ปีไม่หวาดหวั่นถึงเวลาพักฟื้นระหว่างการแข่งขันทั้งสองนัด เรามีทีมที่แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งสามารถลุยต่อได้ เราต้อง make sure ว่าเตรียมตัวได้เหมาะสม เตรียมให้พร้อมสำหรับเกมวันเสาร์นั่นคือเรื่องที่สำคัญและเป็นสิ่งที่ทุกคนตั้งตารอคอย พวกเรามั่นใจมากๆ ทีมของเราเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นกับคุณภาพของนักเตะที่เรามี ทุกๆ นัดที่พวกเราลงสนาม ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับใคร พวกเราพร้อมที่จะแสดงความเฉียบคมหน้าปากประตู และเล่นเกมรับในกรอบเขตโทษให้ดีด้วย ผมคิดว่าเราทำสิ่งดังกล่าวได้ดีมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาของปีนี้ อย่างไรก็ตามจะต้องมีเกมยากๆที่ลงสู้กับคู่แข่งที่มีลุ้นแย่งแชมป์ โดยความสำคัญในโปรแกรมดังกล่าวมิใช่สิ่งที่ชโลบาไม่ได้นึกถึง ซึ่งปัจจุบันเชลซีเป็นจ่าฝูงร่วม และมีคะแนนนำหน้าเรือใบสีฟ้าอยู่ 3 แต้ม มันสำคัญมากเลยครับสำคัญกับพวกเราจริงๆ เพราะว่าทั้งคู่ต่างมีลุ้นแย่งแชมป์ลีกในเวลานี้ เทปเสริม ผมคิดว่าพวกเราทำได้ดีในเกมใหญ่ๆ ในฤดูกาลนี้เวลาที่ต้องเจอกับทีมใหญ่ และมันก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสให้พวกเราออกไปลงเล่น พร้อมแสดงให้เห็นว่าเรามีอะไร และตัวตนของทีมเราคืออะไร ด้วยแนวทางที่พวกเราออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ เราควรจะลงสนามพร้อมกับความมั่นใจเต็มเปี่ยม พวกเขาจะเป็นทีมที่ดีมากและเปี่ยมไปด้วยสุดยอดนักเตะ เรารู้ว่าถึงความอันตรายที่พวกเขาสามารถสร้างได้ แต่เราจะเตรียมพร้อมรับมือครับ จูเลียน นาเกลมันผู้จัดการทีมบาเยิร์นมิวนิกออกโรงให้สัมภาษณ์ต่อหน้าสื่ออย่างจริงจังแล้ว หลังตกเป็นข่าวลือว่ากำลังจะดึงตัวอันโตนิโอ รูดิเกอร์ยอดกองหลังจากเชลซีมาเสริมทัพเสือใต้ในอนาคตอันใกล้ โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของปราการหลังทีมชาติเยอรมนีกำลังจะหมดลงในอีกประมาณ 10 เดือนข้างหน้า สิ้นเดือนมิถุนายน 2022 ส่งผลให้เขาสามารถเจรจากับสโมสรอื่นล่วงหน้าเพื่อย้ายทีมฟรีได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2022 เป็นต้นไป และนั่นทำให้สื่อกีฬาเล็กและใหญ่จากทั่วโลกต่างเชื่อสุดๆว่าบาเยิร์นมิวนิกเป็นสถานีต่อไปที่รูดิเกอร์ให้ความสนใจอยากไปค้าแข้งด้วย จนโหมกระแสข่าวลือหนักมากตลอดเดือนที่ผ่านมา โดยส่วนตัวผมไม่ได้มีนิสัยชอบพูดถึงนักฟุตบอลของสโมสรอื่นเท่าไหร่นัก เพราะอยากให้เกียรติสัญญาที่พวกเขาเหล่านั้นมีกับต้นสังกัดปัจจุบันสูงสุดก่อนเป็นอันดับแรก กุนซือเสือใต้กล่าวผ่านงานแถลงข่าว ถึงแม้รูดิเกอร์ยังไม่ได้ตัดสินใจต่อสัญญาใหม่กับเชลซี แต่เขาก็ยังคงเป็นคนของสโมสรแห่งนั้นอยู่เหมือนเดิม แถมนี่ก็ไม่ใช่เวลามาพูดเรื่องการซื้อขายย้ายทีมด้วยโดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดนักเตะปิดอยู่แบบนี้สิ่งเดียวที่ผมสามารถทำได้คือเอ่ยคำยกย่องชื่นชมรูดิเกอร์ในฐานะนักฟุตบอลสัญชาติเยอรมันที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจซึ่งต้องมอบเครดิตให้โธมัส ทูเคิ่ลที่ยกระดับคุณภาพนักเตะจากบ้านเราขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดได้แบบนี้ อดีตโกพรีเมียร์ลีกกดไลค์ฟอร์มเกป้าแลมพาร์ดเลือกเพื่อนร่วมทีมและคู่แข่งที่เจ๋งที่สุด เจมส์ยกย่องความสุดยอดของเกป้าเดวิดเจมส์อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษกล่าวชื่นชมความยอดเยี่ยมของเกป้าอาริซาบาลากาผ่านสกายสปอร์ตในการหยุดลูกจุดโทษและมองว่านายทวารสเปนิชอาจทำให้โธมัส ทูเคิ่ลกุนซือคนปัจจุบันของเชลซีต้องปวดหัวในการเลือกตำแหน่งผู้รักษาประตูในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ เจมส์ให้เครดิตเกป้ามากเป็นพิเศษหลังจากที่มือกาวสิงห์บลูมีส่วนสำคัญในการเซฟลูกจุดโทษทำให้เกป้าเพิ่มสถิติชนะการแข่งขันในการตัดสินด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นหนที่ 4 ในอาชีพนักเตะ โดยเจ้าตัวโชว์ปัดลูกยิงของมาเวลัส นากัมบาแข้งแอสตันวิลล่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เท่าที่ผมเห็นนะความปราดเปรียวของเกป้ามีมากกว่าใครๆในพรีเมียร์ลีกเจมส์อดีตนายทวารที่เคยลงเล่นในพรีเมียร์ลีก 572 เกมเผย จริงอยู่ที่มีผู้รักษาประตูหลายคนในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นอลิซอนรวมถึงเอดาซอนสองคนนี้สุดยอดมากเมนดี้เองก็ฟอร์มโหดสุดๆอย่างที่เราได้เห็นเขาลงเล่นให้เชลซีทุกคนเก่งมากนะ แต่กับเกป้าความไวความปราดเปรียวของเขาอยู่เหนือผู้รักษาประตูที่ผมกล่าวมานี้ทุกคน นอกจากนี้เดวิดยังเชื่อว่าเกป้าพร้อมจะเป็นตัวเลือกที่ดีในตำแหน่งโกสิงห์บลูและทำให้ทูเคิลปวดหัวในการจัดตัวในทวารลงเล่นได้หากเจ้าตัวปรับผลงานด้านอื่นๆในสนามเพิ่มไปด้วย สิ่งที่โค้ชผู้รักษาประตูต้องทำคือเกป้ายกระดับเรื่องอื่นไปด้วยเมื่อได้โอกาสลงเล่นเขาโชว์เซฟสำคัญๆได้นะเจมส์พูดต่อ สำหรับผมแล้วเกป้าทำหน้าที่ได้ดีในการดวลจุดโทษเพราะเขามีความไวปราดเปรียว ผมเห็นพรสวรรค์ในส่วนนี้และเชื่อว่าโทมัส ทูเคิลจะต้องปวดหัวในช่วงระหว่างฤดูกาลจนถึงขั้นที่เขาต้องบอกว่าผมมีสุดยอดผู้รักษาประตูถึง2คนในทีมผมจะจัดการกับสถานการณ์ตรงนี้ยังไงดีนะ แลมพาร์ดเลือกเพื่อนร่วมทีมที่เจ๋งที่สุดและคู่แข่งที่เก่งที่สุดที่เคยดวลด้วย ตามการอ้างอิงจากเดอะมิเรอร์แฟรงค์แลมพาร์ดเลือกจอห์นเทอร์รี่และดิเย่ด็อกบาเป็น2นักเตะที่ดีที่สุดที่เจ้าตัวเคยร่วมงานด้วยและได้เลือกเลโอเนลเมสซี่รวมถึงโรนัลดินโญ่อดีตสตาร์บาร์เซโลนาเป็น2คู่ต่อกรที่เก่งที่สุดเท่าที่ซูเปอร์แฟรงค์เคยเผชิญหน้าในสนาม ไม่มีทางที่ผมจะไม่เลือกพวกเขาเพราะทั้งสองคนมี impact มากๆต่อพวกเราทุกคนในฐานะทีมฟุตบอลแลมพาร์ดกล่าวถึงเทอร์รี่และด็อกบาจอห์นเป็นกัปตันผมไม่คิดว่าเขาจะโดนประเมินต่ำไปมีองค์ประกอบหลายๆอย่างในเกมการแข่งขันที่ทำให้เขาโดดเด่นเขาเก่งในหลายๆด้านเลยครับ สำหรับดีเย่พวกเขามีส่วนกับเกมสำคัญๆอยู่เสมอยิงประตูที่น่าทึ่งได้มากมายมีความครบเครื่องในฐานะผู้เล่นแดนหน้า ถ้าคุณเลือกกองหน้าคุณจะมองมาอย่างดีเย่สูง6ฟุตแข็งแกร่งพูดคุยด้วยได้จบสกอร์โหดมงก็ดี ส่วนคู่แข่งที่เก่งที่สุดเท่าที่แลมพาร์ดเคยสัมผัสมาเจ้าตัวไม่เลือกคริสเตียโนโรนัลโดแต่เป็นอดีตแนวรุกบาร์ซ่า ผมไม่ได้เลือกคริสเตียโน โรนัลโดคือเขาทำผลงานดีในเกมใหญ่ในเกมนัดชิงชนะเลิศและในหลายๆเกมก็จริงนะแต่เป็นเลโอเนล เมสซี่ผมไม่ลงเผชิญหน้ากับโรนัลโดในช่วงเวลาที่อยู่ในจุดพีคเคยดวลด้วยสมัยที่อยู่แมนยูไนเต็ดช่วงแรกยังไม่เคยดวลสมัยอยู่กับเรอัลมาดริด ตอนนั้นเขาก็แข็งแกร่งมากนะแต่ผมรู้สึกว่าพอเจอกับเมสซี่ผมไม่เคยเจอนักเตะแบบเขาเขาทำได้น่าทึ่งมาก อีกคนคือโรนัลดินโญ่ครับเพราะเมื่อปี 2005 เขาเคยไปเยือนคัมป์นูเป็นครั้งแรกเลยที่ผมรู้สึกเหมือนได้เจอกับนักเตะจากดาวดวงอื่น ทั้งเขาและเอโต้ในวันนั้นเลยโดยเฉพาะโรนัลดินโญ่ผมรู้สึกว้าวมากแตกต่างชัดเจนเลย กัลลาสเชื่อสิงห์บลูมีลุ้นถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกวิลเลียมกัลลาสอดีตกองหลังเชลซีเชื่อมั่นว่าอดีตต้นสังกัดมีดีพอที่จะผงาดแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ตามรายงานโดยเมโทร กัลลาสเคยลงเล่นให้เชลซี 159 เกมคว้าแชมป์ลีกร่วมกับทีมได้ 2 สมัย ยอมรับว่ารู้สึกประทับใจผลงานทีมภายใต้การคุมทัพของโธมัส ทูเคิ่ลและมองว่าสิงห์บลูชุดนี้เป็นทีมที่คู่แข่งยากที่จะเอาชนะ พวกเขาเป็นแชมป์ยุโรปดูแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆหากพวกเขาโฟกัสกับสิ่งที่ทำตอนนี้ไปเรื่อยๆพวกเขาพร้อมจะทำลายทุกสถิติและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานี้พวกเขามีลูกากูกลายเป็นทีมที่น่ากลัวสำหรับคู่แข่งที่ต้องเผชิญหน้ากัลลาสอธิบาย แฟนๆแมนยูไนเต็ดอาจคิดว่าพวกเขาเองก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งเพราะได้โรนัลโดกลับมาแต่ถ้าดูจากขุมกำลังของทีมผมมองว่าเชลซีแกร่งกว่ายูไนเต็ดอีก นอกจากนี้กัลลาสเชื่อว่าทูเคิลคือหัวใจสำคัญที่พร้อมจะพาเชลซีประสบความสำเร็จ ผมยังไม่เคยเห็นทีมใดเอาชนะพวกเขาได้เลยทูเคิลสมบูรณ์แบบมากๆเขามีแผนมีแท็กติกที่น่าสนใจอยู่เสมอวิลเลียมพูดต่อ เมื่อใดก็ตามที่เขาได้ดวลกับเหล่ากุนซือระดับแนวหน้าของลีกเขามีแนวทางต่างๆอยู่เสมอเชลซีมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแน่นอน คอนเฟิร์มวันและเวลาแข่งคาราบาวคัพรอบ 4 มีการยืนยันแล้วว่าศึกคาราบาวคัพรอบ 4 ที่เชลซีจะเฝ้าบ้านรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันจะทำการแข่งขันในวันที่ 26 ตุลาคม เกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์จะทำการแข่งขันในเวลา 1:45 น.หลังจากที่รอบก่อนหน้าสิงห์บลูเพิ่งเอาชนะในการดวลจุดโทษเหนือแอสตันวิลล่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ